อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผมอัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า ER6n นะครับ ปีคศ สองพันสิบสาม แท้นะครับผมมาพร้อมท่ออาคานะครับอกล่างแต่งนะครับ สติกเกอร์รอบคันนะครับผมกันดีดนะครับ กันลื่นข้างถังกันรอยถังนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์สมอบนะครับมือคลัตช์มือเบรกแต่งการแฮนด์แต่งครบนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ รอๆนะครับ ราคาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเอกสารครบเล่นโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ